สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับผม ตอนนี้ก็เสร็จธุระเรื่องตรวจสภาพรถแล้ว ยังไม่อยากกลับครับ <laughs> มีคาเฟ่กาแฟอยู่ที่ติดกับที่ตรวจสภาพรถนะ แต่วันนี้ฉายเดี่ยวนะวันนี้ฉายเดี่ยว เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะ วันนี้ฉายเดี่ยว <laughs> เนี่ยครับพี่ๆ ชื่อ ลานตาคอฟฟี่แคมป์ครับ เนี่ยร้าน ถ้าใครอยู่ละแวกนี้แล้วเสิร์ชเป็นคาเฟ่อะ ร้านนี้จะขึ้นแบบอันดับหนึ่งเลยนะครับ ร้านเนี้ย ผมว่าจะไลฟ์อยู่ข้างในครับ โต๊ะผมนั่งอยู่ข้างนอกตรงนั้น เดี๋ยวพาเดินไปข้างในสวน นี่ฮะร้าน กาแฟอร่อยนะครับ ผมสั่งนักเก็ตกับขนมปังนมสด ราดนมสดครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับพี่ ฝั่งนู้นจะมีคลองด้วยนะ ฝั่งที่ผมนั่งข้างหน้าเนี่ย บรรยากาศ เนี่ยบรรยากาศ เดี๋ยวผมจะย้ายมานั่งอยู่นี่ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อนนะ เผื่อจะย้ายมานะ มานั่งอยู่แถวนี้ดีกว่านะ FC นะ เดี๋ยวย้ายโต๊ะมานั่งอยู่แถวนี้ เขามีพัดลมให้อยู่ บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดี มานั่งจิบกาแฟได้ครับ ติดกันก็จะเป็นโรงพยาบาลสัตว์นะครับ โรงพยาบาลสัตว์บางแก้ว นี่ครับผม บรรยากาศ โอเค โอเค บรรยากาศดีมากครับ อันนี้ครั้งที่สองนะ ครั้งแรกผมมากับแฟน แต่ครั้งนี้มาทำธุระแล้วเขาทำงานไง เขาทำงานก็เลยไม่ได้มาด้วยครับ นี่ครับบรรยากาศในร้าน บรรยากาศนอกร้านเนาะ ข้างในจะเป็นที่สั่งกาแฟ ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะ ผมไม่ได้เปิดให้ดู เดี๋ยวผมจะนั่งตรงนั้น บรรยากาศร่มรื่นนะพี่ๆ ครับ บรรยากาศร่มรื่น เขาเรียกว่าข้างหลังนะ ข้างหลังจะเป็นคลองครับ ข้างหลังจะเป็นคลอง กำลังจะถึงคลอง คลอง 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 บอกว่าตรงไปไม่ได้เด้อ ห้ามเข้า เฉพาะพนักงาน ผมนั่งตรงนี้ฮะ นั่งตรงนี้ นี่ จะย้ายไปนู่นไหมไม่รู้อะ ย้ายไปไหมนะ ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าไปนั่งนู่นดีกว่า ส่วนตัวดีกว่านะ เนี่ย นั่งตรงนี้ บรรยากาศใช้ได้นะครับ บรรยากาศใช้ได้เลย เดี๋ยวย้ายที่นั่งนะ FC นะ เดี๋ยวไปนั่งข้างล่างนู้นดีกว่า เขามีพัดลมให้ด้วย ตามไปเลยครับ เมนูนี้น่ากินนะ ดูหน้าตา น่ากิน น่ากินนะ น่ากิน น่ากิน บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี เขามีพัดลมให้ทุกโต๊ะนะครับพี่ๆ เขามีพัดลมให้ทุกโต๊ะเลย เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะ พัดลม บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี ยังไม่ลงคลิปหรอกครับ เดี๋ยวคนที่บ้านจะอิจฉา เขาทำงานอยู่ เดี๋ยวหาว่ามาคาเฟ่แล้วไม่ชวน <laughs> ยังไม่ลง ยังไม่ลง ก็ถ่ายไว้ก่อนนะ ถ่ายไว้ก่อน บรรยากาศดีนะครับ เนี่ยครับ แต่พัดลมก็จ่ออยู่ข้างหลังผมเนี่ย ไม่งั้นร้อนนะ ไม่งั้นร้อน สุดยอด อยู่ใกล้บ้านเนี่ย คาเฟ่ที่ใกล้บ้านเนี่ย ก็เนี่ย แล้วก็ตรงแอดบางพลีตรงนั้นอะ สองที่ครับ แถวนี้พื้นที่โล่งว่างๆ ไม่ค่อยมีครับ ถ้ามีมันจะเป็นป่า เขาจะเอาไปทำหมู่บ้านจัดสรรซะส่วนใหญ่ครับ เขาไม่ค่อยทำคาเฟ่กันนะ ผมสั่งมาจะมีนักเก็ตครับ นักเก็ต อาจจะขึ้นไลฟ์สักชั่วโมงหนึ่งครับ เน้นถ่ายคลิปก่อน วันหยุดต้องมีคลิป เนี่ยของแฟน ลันตา ไม่มีตัวเช็ดผมอะครับ มันก็เลยจะยุ่งเหยิงหน่อยนะ ผมอะ ยุ่งเหยิงหน่อย นี่ก็จะเป็นขนมปังนะ น่ากินนะ น่ากินครับ น่ากิน สุดยอดนะ สุดยอด ใครว่างๆ ก็แวะมาคาเฟ่ร้านนี้ได้ครับ กาแฟอร่อย บรรยากาศดีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องนี้อร่อยแน่ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ด แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องนี้อร่อยแน่ ได้สรรหาคาเฟ่ดีๆ ที่สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ มาฝาก แล้วก็มีอะไรอร่อยให้ทานด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยครับ บ๊ายบาย ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม